นิทาน ทิพโอสถ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ 141 เรื่องเพิ่มรอบปรับภพภูมิเป็น 3 รอบ ในการเริ่มต้นปรับภพภูมิของทานตะวันนั้น ครั้งแรกเริ่มต้นรอบเดียว ปรับภพภูมิในช่วงเช้าตรู่ตอน 5:30 แล้วก็ทำการโพสต์ธรรมะของมหาวิทยาลัยธรรมิกราช ลงไปในเฟซบุ๊กของทานตะวันทองเจือ เมื่อการโพสต์ธรรมะสะสมไปเรื่อยๆ ก็มีผู้มาฟังและพิจารณาธรรมตามเกิดความเข้าใจ จึงเข้าสู่ระบบที่เจ้าหน้าที่ได้นำดวงจิตในพื้นที่เหล่านั้นเข้ามาสู่สภาพปรับภพภูมิเพื่อทำการปรับภพภูมิ เมื่อดวงจิตเข้ามาในจำนวนมาก และการปรับภพภูมิเพียงรอบเดียวนั้นไม่พอ ทานตะวันจึงมีสภาวธรรมแบบเกิดอาการหนักอึ้งขึ้นมา จึงได้ทำการเพิ่มรอบการปรับภพภูมิเป็น2รอบก็คือในเวลาเช้าตรู่ตอน 5:30 และก็บ่าย 2 โมงเย็น อาการทุกอย่างก็ดีขึ้น ธรรมะใน Facebook ของทานตะวันก็สะสมไปเรื่อยๆ เพื่อนใน Facebook ก็ฟังของเก่าบ้างของใหม่บ้าง แต่ทุกครั้งที่เพื่อนๆได้ฟังและเกิดการฟังพิจารณาธรรมตาม เกิดความเข้าใจ ก็จะเกิดอานิสงส์อย่างอัตโนมัติต่อดวงจิตที่อยู่รอบบ้านในภพภูมิต่างๆ พวกเขาเหล่านั้นจะรับการปลดปล่อยให้ได้เปลี่ยนภพภูมิโดยที่เจ้าหน้าที่จะนำพาไม่ว่าธรรมะนั้นจะโพสต์ไปนานขนาดไหนแล้ว เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆทาง Facebook ได้ฟังพิจารณาตามเกิดความเข้าใจ นั่นคือทุกโอกาสที่จะได้รับ ดวงจิตที่มีเรื่องเดียวกับธรรมะนั้นติดอยู่ก็จะรับการปลดปล่อยโดยการรับมายังสภาปรับภพภูมิ และรอให้ทานตะวันทำการปรับภพภูมิที่สภาปรับภพภูมิของทานตะวัน เช่นวันนี้ธรรมะที่โพสต์ไปในเรื่องของการฆ่าสัตว์ ดวงจิตที่ติดอยู่ในภพภูมินั้นเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ ก็จะรับการปรับภพภูมิ ถึงแม้โพสต์เรื่องธรรมะในการฆ่าสัตว์นี้ผ่านไปแล้ว 3 เดือน แต่มีเพื่อนๆในทางเฟซได้ไปฟังจากการโพสต์ของทานตะวันในครั้งนั้นที่มันเกิดการย้อนหลังมา ก็สามารถที่จะช่วยให้ดวงจิตเหล่านั้น ได้การรับโอกาสให้เจ้าหน้าที่ไปรับมาเหมือนกัน จึงมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และปัจจุบันนี้สภาวธรรมของทานตะวันนั้นเกิดความร้อนเหงื่อแตกมาก ไม่ว่าจะอยู่ในห้องแอร์หรือฝนตก หรืออยู่ในพื้นที่เย็นอย่างไรก็ตามแต่เหงื่อจะแตกมากเป็นผิดปกติ ทานตะวันก็เลยได้ทราบว่าจะต้องเพิ่มรอบการปรับภพภูมิเป็น 3 รอบ คือในเวลา ตี 5:30 9 โมงเช้า และบ่าย 3 โมงเย็น อาการต่างๆก็ดีขึ้นเป็นปกติ และปัจจุบันนี้ก็เกิดสภาวธรรม ให้เมื่อถึงเวลาเช้าตรู่ 5 โมงขึ้น ก็จะเกิดสภาวะความร้อนขึ้นมา จึงนึกออกว่าจะต้องทำการปรับภพภูมิแล้วเป็นการเตือนโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นช่วง 9 โมงหรือบ่าย 3 โมง ก็จะมีอาการร้อนผิดปกติเกิดขึ้น และมีเหงื่อแตกเกิดขึ้น เหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้รู้ว่าอย่าลืมทำการปรับภพภูมินะ นี่คือนาฬิกาชีวิตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ การปรับภพภูมิจึงเพิ่มขึ้นเป็น 3 รอบ เมื่อมีเพื่อนๆนั้นทำการฟังธรรมะที่ทานตะวันนั้นได้โพสต์ไว้ในเฟซ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เมื่อเจอและพิจารณาได้ครั้งนั้นก็เกิดผล แต่เพื่อนๆที่เห็นธรรมะที่ทานตะวันโพสต์ไปไม่ได้ฟัง หรือฟังแล้วไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าสู่กติกา จะไม่มีการช่วยเหลือดวงจิตในตรงนั้น แต่จะช่วยได้เฉพาะผู้ที่ฟังแล้วเข้าใจ ก็จะเกิดอานิสงส์ให้กับดวงจิตในบริเวณบ้านของเขานั้น ไม่ว่าจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตามแต่ จะได้มีโอกาสมาทำการปรับภพภูมิ และนี่ก็เรื่องราวที่จะได้เล่าขานไว้ในนิทานของทานตะวันในตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับโอสถทิพย์เต็มที่ครับ